สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะผม Master Key นะผมก็วันนี้เราจะมาสอนใช้คีย์ลัด Auto Sum กันนะครับผมซึ่งเป็นคีย์ลัดที่ใช้ในการรวมผลนั่นเองนะครับผมซึ่งในปกติแล้วเราเนี่ยจะทำการกด Auto Sum อยู่บนมุมขวาใช่ไหมพอเรากด Auto Sum อยู่บนมุมขวาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นสูตร แล้วก็ขึ้นตารางให้เราลากนะครับผม ผมจะรวมสูตรตั้งแต่ข้างบนนะครับผมนี่เหลือเงินนะฮะปกติแล้วเราจะกดข้างบนใช่ไหมแล้วก็ต้องลากอย่างนี้ แล้วก็ต้องกด enter ซึ่งมันเสียเวลาในการลากนะครับ มันเสียเวลาในการลากนะครับนี่ผมก็เลยจะมาบอกนะครับว่ามันจะมีคีย์ลัดอันนึงนะครับผมที่เป็นสูตร Auto Sum นะครับผมที่ไวมากนะครับผมแค่กด Alternate แล้วก็บวกนะครับผมกด Alternate แล้วก็บวกนะครับปึ๊บนี่ครับ เห็นไหมขึ้นมาแล้วขึ้นสูตรมาแล้วง่ายมากเลยคือเราไม่ต้องเอาเมาส์ไปคลิกครับ Alternate บวกนะครับผมแค่นี้ครับแล้วก็ลากปุ๊บแปะกด Enter ได้เลยไวมากนะครับผมเห็นไหมไวกว่าการเราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับผมมันลดเวลาในการที่เราเนี่ยเอาเลื่อนเมาส์ไปคลิกข้างบนอีกนะครับผมโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการใช้คีย์ลัด Auto Sum นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย